ภายใต้น้องมิวนะคะ อันสวยงามนะคะ ใบที่มีสีชมพูสวยงามขนาดนี้นะคะ ใครจะคิดคะว่าเราจะมาเจอศัตรูพืชตัวฉกาจของนางกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าน้องเป็นอะไรยังไง และจะแก้ไขยังไง ไปชมกันเลยจ้าสวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเพนก็จะมาพูดถึงศัตรูพืชของน้องมิวนะคะ นี่เลยนะ อันนี้เป็นน้องมิวที่มีปัญหานะคะ ภายใต้ความสวยงามที่ทุกคนเห็นก็แบบ เอ๊ะ น้องก็สวยดีนี่ทำไมมีปัญหาอะไรนะคะ เพนจะบอกว่าจากการแบบตรวจเช็คสุขภาพน้องแบบเซตใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็คือลงปลูกเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยอะไรเงี้ย ก็เป็นเซตน้องใหม่ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ซื้อเข้ามาใหม่นะ ก็ได้เจอปัญหาเลยทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูนะ ศัตรูพืชตัวฉกาจนะคะ ของน้องมิวกันนะคะ มาให้ดูแบบเบาๆไปก่อนนะ จะได้ไม่ตกใจนะคะ นี่เลย นี่ ทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ ศัตรูตัวฉกาจก็คือน้องเพลี้ยแป้งนี่เอง นี่ ทุกคนดูสิ ทุกคนเคยเห็นเคยรู้จักไหม หรือแม้กระทั่งมีเนี่ยเห็นคราบขาวๆในต้นไม้ของตัวเองไหมคะ เห็นตัวเล็กๆนั่นไหมเอ่ย นั่นแหละกำลังเป็นตัวเล็กตัวน้อยของเขาเลยนะ นี่เมื่อมองขึ้นไปด้านบน นี่เห็นไหมทุกคน นี่คือตัวเพลี้ยแป้งนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นขุยๆขนๆแบบนี้นะคะ ตัวสีขาวแบบนี้นะ เขาเรียกว่าเพลี้ยแป้งนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมทุกคนนะ ยังแบบตกใจไม่พออยากให้ดูสิ่งนี้ค่ะ นี่เลย เห็นไหม เรียกได้ว่ายัวเยียะเลยนะคะทุกคน น้องเนี่ยก็คือแบบค่อนข้างจะแบบเยอะนะ มีความเยอะถ้านางได้ลงทีนางก็จะลงนะ เดี๋ยวเราอะมาดูกันว่าน้องอะเพลี้ยแป้งเนี่ยคือมาอะไรยังไงนะ น้องเพลี้ยแป้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมาจากมดนะคะ ถ้ามันมีมดเนี่ยเขาก็จะแบบแบกน้องเพลี้ยแป้งนะ มาลงอยู่ในกระถางเรา มาแอบซ่อนอยู่ในดิน ในวัสดุปลูกข้างในที่ของเราอ่ะอาจจะเป็นเอ่อตัวเขาเรียกอะไรอะกาบมะพร้าวอยู่ข้างล่าง หรือบางคนเลี้ยงกาบมะพร้าวล้วนเลย หรือมีส่วนผสมของกาบมะพร้าวเนี่ยอยู่ในกระถางนะ ก็จะทำให้เอ่อมี การที่มดอะไปแบกเพลี้ยแป้งมาแล้วก็แอบซ่อนอยู่ในกระถางของเราได้นะ เนี่ย แต่อันเนี้ยขนาดว่าเป็นดินนะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบกาบมะพร้าวนะคะก็ยังจะแบบมีน้องเข้ามาซึ่งโดยปกติน้องก็จะอาศัยอยู่ในดินอยู่แล้วนะเพียงแต่แบบเนี่ยเวลาทำการของเขาเขาก็จะแบบเดินดึบๆขึ้นมานะคะมา ดูดกินใบเลี้ยงใบอ่อนนะคะ ของตัว ใบของเรานะเนี่ยดูดีๆจะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยทุกคนเห็นไหม ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็เนี่ยน่าจะเริ่มมี ไข่ของเขาหรือเปล่านี่เล็กๆน้อยๆเห็นปะ โอ้โหนี่คือแบบว่านางแบบจริงจังอลังการมากคือมาอยู่ทั้งครอบครัวต้องเรียกมาทั้งวงตระกูลเลยนะเนี่ยอันนี้คือเยอะมากนะคะอันที่เอามาทั้งถาดนี่จะบอกว่ามีหมดทุกต้นนะ มีหมดทุกต้นนี่คือยกเข้ามาให้ดูเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่งรับใหม่มาแล้วไม้ที่รับใหม่เข้ามาในบ้านเนี่ยเพนจะทำการแบบแยกโซนก่อนให้อยู่อีกโซนนึงให้เช็คโรคพืชเช็คศัตรูพืชเช็คใดๆก่อนว่าน้องเอ่อปลอดภัยดีไหมหรือบางทีเราก็จะแยกโซน ไว้อีกโซนนึงสำหรับตัวที่เขาเรียกว่า เหมือนรับเข้ามาใหม่ก็อาจจะแบบเป็นพักฟื้นอะไรเงี้ยก็คือจะแยกไว้แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาเข้าไปเก็บ ก่อนที่เราจะเอาเข้าไปเก็บในคอลเลกชันของเราเนี่ยเราก็จะมีการ เปลี่ยนวัสดุปลูกนะถ้าถ้าไม่ลืมถ้าไม่ใช่ไม่ลืมหรอกถ้าแบบมีเวลานะจะเปลี่ยนวัสดุปลูกใส่ปุ๋ยใส่ยาต่างๆตามที่ เขาเรียกตาม step ของบ้านเรานะแต่เนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็เจอแล้วจ้ะแม่ นะ นี่นะเดี๋ยววันนี้เพนจะมา พาทุกคนนะคะมาดูวิธีการ กำจัดศัตรูพืชนะคะตัวฉกาจของน้องมิวกันนะเพราะว่าอะไรตัวเนี้ยมันจะส่งผลที่ทำให้ใบเราอะหยิกงอผิดรูปนี่ถ้าทุกคนจะเห็น เห็นไหม อาการใบเขาจะมีใบแบบหยิกหยิกหงิกงอเนี่ยอันนี้คือถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมมีเม็ดขาวๆอยู่บนใบด้วยนะคะแล้วตัวเพลี้ยแป้งเนี่ยก็จะทำให้ น้องเนี่ย ใบหยิกใบเหลืองนะคะแล้วก็อาจจะมีการแบบเขาเรียกต้นไม้อะตายในที่สุดนะเพราะว่ามันจะสุดท้ายแล้วมันจะมาด้วยราดำทุกคน ตัวราดำเนี่ยคือ คือน้องเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ เอ่อผลิต เขาเรียกอะไรอะความหวานอะนะคือแบบชื่อเป๊ะๆเพนจำไม่ได้เป็นความหวานออกมาแล้วก็ทำให้เกิดราดำนะก็ทำให้ต้นไม้เนี่ย เกิดพอมีเพลี้ยนะต้นไม้พอมีมดจะมีเพลี้ยพอมีเพลี้ยจะมีราดำทุกคน ก็จะทำให้แบบต้นไม้ของเราอ่ะมีการใบเหลืองเน่านะหรือว่าใบหยิกเนี่ยถ้าถ้าทุกคนดูข้างหลังเห็นปะ มีความใบหยิก เนี่ยเบี้ยวผิดรูปแล้วเห็นไหม นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมา กำจัดกันนะคะนี่เลย สิ่งที่ พวกเราควรมีนะคะก็จะเป็นตัวนี้ Rookie P Power G นะคะ สารกำจัดมดเพลี้ยหนอนแมลงนะคะ ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ดอกไม้ใบกระบองเพชรนะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะ วิธีการใช้ก็นี่เลย ต้นที่ปลูกไปแล้ว อย่างเนี้ยเรียกว่าต้นที่ปลูกไปแล้ว เราสามารถโรยบริเวณหน้าดินได้เลยนะคะ หรือถ้าเป็นต้นที่ปลูกใหม่ เราสามารถใช้โรยรองก้นกระถางนะคะ ในหลายๆคลิปทุกคนจะเห็นว่าเพนเอาวัสดุรองก้นอะใส่ก่อน แล้วเอาเอาวัสดุปลูกเนี่ยโรยบางๆนิดนึงพอให้มันอุดไม่ให้ตัวสารเนี่ยมันหล่นลงไปเนาะ แล้วก็เอาตัวสารตัวเนี้ยโรย โรยเสร็จก็ปลูกต้นไม้ต่อไปนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไปแล้วอย่างเงี้ยเราโรยบริเวณหน้าดินได้เลย เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะโรยรองก้นหลุมไปในทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ ควรโรยซ้ำนะคะ เพื่อป้องกันน้องแบบโปรเทคแบบต่อเนื่องนะ ป้องกันได้แบบยาวนานต่อเนื่อง คือเราต้องโรยซ้ำทุกหนึ่งเดือนนะคะ ตัวนี้นะกระปุกละสี่ร้อยกรัมทุกคน สี่ร้อยกรัม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะ ก็ทักแชทมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวใต้คลิปเพนจะส่งลิงก์ นะคะสำหรับทักแชทที่เพจมานะคะ แล้วก็รายละเอียดของน้องไว้ให้เลย ใครสั่งกี่กระปุก สั่งแบบเยอะก็จะได้ส่วนลดเพิ่ม ถ้าสั่งถึงหกกระปุกก็จะมีฟรีค่าส่งนะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามา โรยให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็ตัวด้านบนนะที่จะกำจัดออก เราจะกำจัดยังไงนะคะ นี่นะคะที่เราต้องจัดการจะมีสองส่วนนะคะ ก็คือเป็นส่วนที่เป็นตัวเป็นตนอยู่ตรงนี้ กับในส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะเพนจะทำให้ดูว่าตัวที่อยู่บนดินเพนจะทำยังไงก่อนนะคะ ซึ่งในคลิปก่อนๆเนี่ยก็มีหลายวิธีนะ อย่างเช่นคราวที่แล้วเพน นำเสนอวิธีการที่เรา เอาน้ำเปล่าผสมกับตัว น้ำยาล้างจานเนาะแล้วก็พ่นไปให้จับเขาแล้วเขาก็จะตายใช่ไหมแต่วันนี้เราจะมาเสนออีกวิธีหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววิธีเนี้ยเอาน้ำฉีดพ่นก็ได้ให้น้องอะออกไปก็ได้ หรือจะใช้วิธีนี้ของเพนนี่แน่ทิชชู่ คือ เราก็จะใช้ทิชชู่นะรวบนาง ช่วย เนี่ยเห็นไหมรวบนางออกมานางก็จะอยู่ในนี้ เห็นไหมทุกคนนางก็จะอยู่ในนี้ เนี่ยเช็ดออกมาอย่างนี้ก็ได้หรือถ้ามันมีน้อยๆใครจะเอา cotton bud ก็ได้นะ เนี่ยเช็ดไข่ของเขาออกให้หมดนะคะ นี่เลย อย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหม นางก็ออกอยู่เหมือนกันแต่เอาออกให้หมดนะ แต่ถึงมันจะไม่หมดมันลอดเล็ดสายตาไปได้จริงๆ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวนางก็ต้องกลับไปอยู่ในดินใช่ไหมซึ่งในดินอะเราจะทำการ โรยยานะลงไปนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราทำให้ดูนะ อันนี้เราทำแบบด้านบนให้ดูแล้วนะ เช็ด ให้สะอาดเรียบร้อยนะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือกำจัดที่อยู่ในดินนะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะ Power G นะคะ โรยบางๆบริเวณหน้าดิน บางทีลูกค้าชอบถามว่า เอ๊ะ โรยหน้าดินยังไง แล้วมันจะยังไง ทำกำจัดยังไงนะคะ นี่นะ โรยบางๆ อ่า เราตักมาสักช้อนหนึ่ง นะคะ แล้วก็โรยบริเวณหน้าดินอย่างนี้ทุกคน ปึ๊บ โรยบางๆไปให้ทั่วนะ เน้นทั่วนะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาแอบอยู่ส่วนไหนของกระถาง เวลาที่เรารดน้ำเนี่ย แล้วสารมันจะเริ่มละลายจากการได้รับความชื้นเนาะ มันจะได้ออกฤทธิ์ทั่วกระถางนะคะ นี่เลยโรยบางๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงทำงานยังไงต่อไปนะคะ จากการโรยนะ ก็คือการทำงานของเขาเนี่ย ถ้าเขาได้รับความชื้นทุกคน อย่างนี้ ทุกคนดูนะ ในความที่กระถางเนี่ย สังเกตว่ามันจะเปียก มันจะมีความชื้นอยู่ เนี่ยแหละ พอตัวเกล็ดสีม่วงอ่ะ เขาได้รับความชื้นนะ จาก วัสดุปลูกหรือว่าวัสดุโรยหน้าดินของเรา หรือแม้กระทั่งเรารดน้ำชุ่มๆลงไปเนี่ยนะคะ น้องตัวสารเนี่ยก็จะเริ่มออกฤทธิ์นะคะ ไปกำจัดมดเพลี้ย หนอนแมลงในดินนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาไม่ได้ออกฤทธิ์ถึงขั้นแบบฆ่าแบบแอะตายเลยนะ เขาจะออกฤทธิ์ให้ พวกมดพวกเพลี้ยเนี่ย เอ่อเป็นอัมพาตนะคะ ก็คือเขาก็จะแบบเหมือนขยับตัวไม่ได้อะไรไม่ได้ เขาก็จะขึ้นมากินอาหาร กินน้ำเลี้ยงข้างบนอะไม่ได้นะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ น้องก็จะตายไปในที่สุดนะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถามว่าเป็นสารเคมีไหม ใช่เป็นสารเคมีทุกคน แต่มันไม่ได้ออกฤทธิ์แบบร้ายแรงถึงขั้นแบบตายเลยทันทีแอะนะ เพราะว่าบางคนก็จะกลัวเรื่องสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ กลัวเรื่องสัตว์เลี้ยงว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมันเลียหน้าดินอะไรเงี้ยจะมีอันตรายหรือเปล่า มันมีอันตรายออกฤทธิ์เป็นสารเคมีจริง แต่ใช้กำจัดสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ย อย่างเพลี้ย อย่างหนอนตัวเล็กๆเท่านั้นนะคะ มันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นจะแบบ แมวหรือหมาแบบกินเข้าไปแล้วก็แบบเออจะมีอันตรายแบบรุนแรงอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามันมีสารเคมีไหม มันมีสารเคมีแหละทุกคนนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งละกันที่เอามานำเสนอให้ทุกคนนะคะ ได้ดู ศัตรูพืชของน้องมิวนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเจอกันนะ แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้จะกำจัดยังไงดีนะคะ ก็ถือว่าเอาคลิปมานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะคะ แล้วน้องเนี่ยเพนบอกนิดนึงว่าทุกครั้งที่เราโรยไป เอ้ยทุกครั้งที่เราโรยไปแล้วเนี่ย แล้วเรารดน้ำ สมมุติเรารดน้ำแบบ สองสามวันครั้งใช่ไหม สองสามวันที่เขาได้รับน้ำรับน้ำเขาก็จะออกฤทธิ์อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ เลยทำให้เราอะปกป้องเขาได้อย่างสม่ำเสมอนะ ซึ่งตัวเกล็ดเนี่ยจะมีอ่า ไม่ใช่ว่ามีอายุเขาเรียกว่าอะไร ตัวเกล็ดเขาเนี่ยจะอยู่ได้นะคะ ที่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ เอ้ย สามถึงสี่ สัปดาห์ ทุกคนขอโทษ สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะ เวลาเรารดน้ำเนี่ยเขาก็จะค่อยๆละลายละลายละลายออกไปเรื่อยๆจนแบบหมดอะหมดหายแบบเม็ดหายไปในที่สุดนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ดังนั้นนะคะ เราควรโรยซ้ำแบบนี้ทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอะไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ้ยต้นไม้ปลูกไปแล้ว ฉันไม่ได้เอาตัวยาเนี่ยผสมเข้าไปในดิน ในวัสดุปลูกคลุกเขาเลย เออมันจะได้ไหมได้นี่โรยแบบนี้เลยทุกคนแล้วมันก็จะหายไปนะคะ ทุกคน ยังไงก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ทุกคนได้ทดลองดูเนาะว่า เนี่ยน้องเกิดปัญหาแบบเนี้ยทำยังไงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เพชรมีคลิปวิธีการกำจัดเพลี้ยแป้งด้วยโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะ แล้วก็ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการนำเสนอศัตรูพืชของตัว น้องมิวนะคะสายพันธุ์นี้เนาะกำลังเป็นที่นิยมแล้วใครๆก็แบบชื่นชอบใครๆก็แบบเลี้ยงอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เกิดปัญหานะทุกคนเนี่ยเพราะน้องสวยน่ารักมากเลยนะ ยังไงก็ลองดูนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็ดูลิงก์ใต้ เอ่อ คลิปนี้นะคะ จะมีลงลิงก์ของเพจไว้ให้ก็เข้ามาแล้วก็สั่งซื้อได้เลย แจ้งได้เลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะ แจ้งเข้ามาเลยว่าสั่งซื้อตัว Power G ค่ะ หนึ่งกระปุกค่ะ สองกระปุกค่ะ หรือหกกระปุกนะคะ เราจะมีเอ่อหนึ่งกระปุกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนาะ ค่าส่งห้าสิบบาท สองกระปุกลดเหลือสองร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาท แต่ถ้าสั่งซื้อหกกระปุกนะคะ ทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะ ลดแล้วเหลือเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ฟรีค่าส่งนะทุกคน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังประสบปัญหาเพลี้ยแป้งอยู่นะคะ แล้วก็ได้ลองใช้วิธีนี้จัดการดูค่ะทุกคน ขอบคุณมากจ้า
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P ห้าหก และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม